Trap Member ของเราในเดือนนี้ผมขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภู คุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย และคุณ Dark Horizon มากครับผมที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT By TRAP Channel ผมในคลิป อี พี วันนี้นะครับนะ ก็จะต่อจากครั้งที่แล้วนะครับผมนะจริงๆมันจะมีคลิปเมื่อวานเนี่ยจะเป็นลงขั้นนิดนึงนะครับผมของคลิปอ่า Vanguard Zero นะครับขออนุญาตลงขั้นไม่รู้แหละอาจจะลงอันนี้ก่อนก็ได้หรือลง Vanguard Zero ก่อนก็ได้นะครับนะแต่มันอาจจะมีการลงขั้นในเรื่องของอันนี้นิดนึงนะครับนะวันนี้กลับมากับคลิป อี พี ของเราครับมารีวิวกันต่อกับชุด วี จี ที นะครับผม VLTD วันนี้เป็นชุด ศูนย์สอง นั่นเองนะครับผมนะที่เป็น clan Right Action นั่นเองครับมาในธีมของอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับผมนะหลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับผมนะจะสงสัยว่าอันนี้เป็น clan อะไรมันชื่อว่า clan Right Action นะครับมันไม่ได้อยู่กับ clan อื่นๆนะนะครับแล้วก็ในส่วนของธีมเนี่ยเป็นอุลตร้าแมนนะครับผมนะถามว่าพี่ก่อนหน้านี้มันมีโคนันออกอะเอาไปเล่นด้วยกันได้ไหมไม่ได้นะครับอันนั้นเป็น clan แอนิเมชันนะครับผมแล้วก็ ไปเล่นกับพวก clan เทาอย่าง Dimension Nova อะไรเงี้ยก็ไม่ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเนี้ยมันคือ clan Right Action นั่นเองนะครับนะโอเคมาดูกันนิดนึงครับผมข้างหลังนะครับก็จะเห็นว่ามันก็จะบอกว่ามีจำนวนการห้าสิบใบจริงๆจะมีเกินนิดนึงพวก gift พวกอะไรเงี้ยนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นชุดพิเศษนะครับโอเคเปิดกันเลยนะครับด้วยความที่มันเป็น ที ดี ครับจะมีส่วนของสนามให้นะครับผมนะแล้วก็ อย่าลืมครับน้องๆเห็นช่วงนี้น้องๆอยากได้สนามกันเยอะมากนะครับสนามแบบกระดาษนะครับโอเคแกะออกมาครับนะย้ำกันทุกคลิปครับผมถ้าเป็นของใหม่จริงๆตรงเนี้ยจะถูกซีลไว้อย่างนี้นะสวยงามอย่างนี้เป็นแดงสวยงามถ้าแกะปุ๊บมันจะเป็นรอย open เลยเราไปดูกันเลยดีกว่าถ้ามันเปิดมาแล้วมันตรงนี้มันออกปุ๊บแจ้งที่ร้านเลยพี่ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราลองเราเคลมที่ร้านเลยนะครับนะโอเคแสดงว่ามันถูกเป็นมีการเปิดแล้วนี่ถ้าเปิดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะอันนี้มันติดออกมาเลยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นรอยๆอย่างเงี้ยนะครับนะมันจะเป็นกาวๆลอยๆอย่างเงี้ยนะครับต้องมีไอ้แผ่นแดงๆเนี่ยติดอยู่ในกล่องเสมอนะครับผมนะเพื่อรักษาสิทธิ์ในการที่เราต้องได้ของใหม่ตลอดเวลา อึ๊บอ่ะดึงออกมาครับอันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งครับเป็นชุดศูนย์สองเนาะไอคลิปแรกเป็นชุดศูนย์หนึ่งไปละ อ่ะ มาดูกันก่อนครับใบสุ่มของเรานะครับผมหลังกล่องนะครับใบแรกไม่มีอะไรใบปุ๊บเออเราได้เป็นในส่วนของอะไรเนี่ยอุลตร้าแมนกรูฟนะครับนะโอเคเป็นตัวนี้นะครับอันนี้เป็นเหมือนปั๊มทองอีกตัวหนึ่งนะครับโอเคอ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของ Imaginary Gift ให้นะครับนะก็จะเป็นในส่วนอุลตร้าแมนนี้ด้วยทั้งหมดจะมีสามใบมีเป็นไอสี่ใบมีเป็น art line ใบหนึ่งแล้ว art ธรรมดาอีกสามใบนั่นเองนะครับนะอ่ะ มาดูของในกล่องกันดีกว่านะครับหน้ากล่องจะเป็นอะไรนะอุลตร้าแมนกรูฟเหรอนะครับนะให้มาฟอยหนึ่งครับไม่ฟอยสาม แล้วก็จะมีอุลตร้าแมนอะไรคิงกะวิกเตอร์ นะครับผมนะอันนี้ไม่ฟอยครับผมสี่ใบเลยอุลตร้าแมนอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยอ่านอีกทีแล้วกันนะครับอันนี้น่าจะโนอามั้งถ้าจะไม่ผิด นะครับผมนะอ่ะดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเนาะ นี่นะครับ โอ้โหให้มาเยอะอยู่เนี่ย มีวานิลาด้วยนะ มีตัวเริ่มนะครับโอ้นี่มันเซโร่เป็น critical มี draw พี จี ครับ รอบนี้ให้ draw พี จี เลยไม่เหมือนตอนโคนันนะ draw พี จี ต้องไปสุ่มนะครับแต่ต้องซื้อข้างนี้เท่านั้นถึงเป็น draw พี จี มีฮิวแล้วก็มี draw นะครับ ด้วยความที่มันเป็น protect ก็จะมี trigger แค่สามแบบก็มี cri draw heal นะครับ แค่นั้นเองนะครับ โอเคมา เรามารีวิวกันเลยดีกว่าครับทีละใบกันเลยนะครับผมอ่าใบแรกนะครับผมกับใบนี้นะครับนะอุลตร้าแมนกรูฟนะครับผมนะถ้าอ่านผิดขออภัยนะถ้าอ่านออกเสียงผิดขออภัย เป็นเกรดสามครับ มี Imaginary Gift เป็น protect นะครับผมมี text auto ในช่อง vanguard เมื่อลงมา counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผมแล้วก็ unit ทั้งหมดในแถวหน้าของคุณบวกหมื่นจนจบ turn ครับผมถ้าคุณอ่า ride ทับเกรดสามด้วย unit นี้จะบวกหนึ่ง cri จนจบ turn ด้วยนั่นเองนะครับก็หลักๆเป็นตัวจั่วกับปั๊มพลังนะครับผมตัวนี้ถือว่าโอเคเลยอ่ะใบต่อมาครับ กับอุลตร้าแมนนะครับกิงกะวิกตอรี่นะครับมีอ่าเป็นเกรดสามเหมือนกันมี Imaginary Gift protect เหมือนกันนะครับมี text continue ในช่อง vanguard นะครับผมใน turn ของคุณนะครับถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อว่าอุลตร้าแมนกิงกะนะครับผมและอุลตร้าแมนวิกเตอร์วิกตอรี่นะครับใน soul unit นี้นะครับอ่า unit ทั้งหมดในแถวหน้าของคุณจะบวกหมื่นนะครับอันนี้ถ้า ride ขึ้นมาตรงสายก็ จะทำให้เกิด skill นี้ได้ และมี text นึงเป็น text active ครับผมในช่อง vanguard rear guard once per turn นะครับผมเลือก rear guard ที่มีคำว่าอุลตร้าแมนนะครับในชื่อของคุณหนึ่งใบนำเข้า soul unit นี้บวกหนึ่ง cri จนจบ turn อ๋อ มันสามารถเติม soul กลางทางก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เอามาช่วยกด cri นะครับโอ้อุลตร้าแมนมีแต่ตัวกด cri เนาะอ่ะมาที่เกรดสองครับเกรดสองเป็นอุลตร้าแมนนะครับรองโซนะครับลอสโซโอ้ชื่อเหมือนกางเกงในเลยนะครับนะมี text active ในช่อง vanguard นะครับเลือก unit ที่มีคำว่าอุลตร้าแมนลอสโซนะครับแล้วก็อุลตร้าแมนบลูแล้วก็อุลตร้าแมนทรีอะไรวะทรีโอนะครับบนช่อง rear guard คุณนำ unit เหล่านั้นเข้า soul คุณโอ้นำสามใบเข้า soul เลยนะครับค้นหาการ์ดที่ชื่อว่าอุลตร้าแมนกรูฟก็ตัวหน้ากล่องนั่นแหละนะครับผมจากกองการ์ดคุณหนึ่งใบ ride ในสภาพ stand และถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสองหรือต่ำกว่า unit ที่ ride unit นั้นได้ unit ที่ ride นะครับผมจะต้องลบหนึ่งได้จนจบ turn จากนั้นสับกองการ์ดก็คือเอาง่ายๆครับมันสามารถ superior ride ได้เลยแต่ว่าไอการ superior ride มันเนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามยังเกรดน้อยกว่าเราอย่างเงี้ยก็ทำให้ในการ superior ride ตรงนั้นอ่ะมันเรียกว่าไงเดียมันมันโดนลดได้หนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้โกงจนเกินไปและมี text หนึ่ง text auto ครับเมื่อถูก ride ทับจั่วหนึ่งอันนี้ก็โง่ๆเลยนะครับนะก็เป็นตัวที่ค่อนข้าง spam ride ดีอยู่นะนะครับเป็นตัวที่ได้แบบได้ได้ ride ดีอยู่โอเคใบต่อมาครับ อ่ะเกรดสองเหมือนกันใบนี้อุลตร้าแมน X Zero อะไร Armor อ๋อ นี่มันคือ X Zero Armor เหรอ นะครับ มี text Active ในช่อง vanguard rear guard once per turn นะครับ เลือก rear guard ที่มีคำว่าอุลตร้าแมนในชื่อของคุณหนึ่งใบนำเข้า soul นะครับ unit นี้บวกหนึ่ง cri จนจบ turn และถ้าการ์ด อ่า การ์ดที่เข้า soul คุณนะครับผมมีค่า cost ของ ความสามารถที่ อะไรนะ ถ้าการ์ดที่เข้าสู่ soul คุณ โดยมี ค่า cost ของความสามารถนี้ โดยเป็นค่าของความสามารถที่ชื่ออุลตร้าแมน X คุณสามารถจั่วหนึ่งได้ อ๋อ ถ้ามันดูดดูดตัวอะไรก็ได้ แต่ถ้ามันไปดูดอุลตร้าแมน X นะครับ มันจะได้จั่วหนึ่ง แล้วก็มี text continue ในช่อง vanguard rear guard ใน turn คุณ ถ้าคุณมีอุลตร้าแมน X ใน soul ครับ unit บวก สามพัน เป็นตี สิบสอง ได้ด้วยทั้ง van ทั้ง rear เลยนะครับนะก็เล่นกับอุลตร้าแมน X เอาไว้ดูดตัวนั้นเข้า soul นั่นเองนะครับ ตัวต่อมาครับผมเป็นอุลตร้าแมนวิกตอรี่นะครับ เป็นวานิลานะครับโอ้ยืนหมื่นสองเลยนะครับ แต่มันไม่มี shield นะ ตัวนี้แบบยืนหมื่นสองแต่ไม่มี shield เลยนะครับ เกรดหนึ่งครับผมอุลตร้าแมนบลูนะครับ มี text auto ในช่อง vanguard rear guard เมื่อลงสนามครับผม unit บวก สามพันจนจบ turn นะครับ และมี text หนึ่งเป็น text auto เมื่อถูก ride ทับนะครับ soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งนั่นเองนะครับนะก็ถือว่าค่อนข้าง work เลยตัวนี้อ่ะตัวต่อมาครับ เป็นอุลตร้าแมนจิสนะครับผมมี text auto เมื่อในช่อง rear guard เมื่อลงสนาม soul blast สองจั่วการ์ดหนึ่งครับผมและ unit นี้บวก หกพัน นะครับ unit นี้มันยืนแค่ ห้าพัน อันนี้จริงๆ ทั้ง สองกล่องมีตัวคล้ายๆกันเลยนะครับ กล่องที่ หนึ่ง ก็มีตัวคล้ายๆอย่างนี้อ่ะตัวต่อมาครับผมอุลตร้าแมนออฟนะครับออฟออริจินนะครับมี text continue ในช่อง rear guard ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อว่าอุลตร้าแมนกาแล็กซี่ไฟอ่า New Generation Hero ใน soul คุณก็คือน่าจะตัวเริ่มแหละนะครับ unit นี้ได้รับความสามารถ intercept อ๋อ ก็เอามากบกบที่เกรดสองที่เมื่อกี้มันยืน หมื่นสองพัน ได้นะครับผม ตัวต่อมาอันนี้เป็นอุลตร้าแมนกิงกะครับผมเป็นวานิลานะครับยืน เก้าพัน ไม่มีไม่มี shield อีกแล้ว ชุดนี้ไม่มี shield เยอะนะครับผมนะ ตัวต่อมาครับผมมันชื่ออุลตร้าแมนอ่า Galaxy Fight New New Generation Hero เออชื่อยาวที่หายนะครับ เป็นตัวเริ่มนะครับ ride ทับจั่วหนึ่งแค่นี้เองไม่มีอะไร ที่เหลือก็จะมี Critical Trigger ครับ เป็นอุลตร้าแมนเซโร่นะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็น Critical ธรรมดา มี Draw Trigger ที่เป็น พี จี นะครับผมนะ กับอุลตร้าแมน Reboot นะครับผมก็เทคง่ายๆ เมื่อเอามันเข้าสู่เมื่อมันเข้าสู่ช่อง guardian ทิ้งมือหนึ่งใบ ในการต่อสู้นั้นเลือก unit ตัวไม่ถูกคิดแค่นั้นเองนะครับ ตัวต่อมาเป็น Heal Trigger เป็นอุลตร้าแมนทีโจนะครับผมนะ อ่าอุลตร้าวูแมนดิเออมันชื่ออุลตร้าวูแมนเออ อ่ะตัวสุดท้ายครับเป็นอุลตร้าแมน X นะครับผมเป็น draw trigger นั่นเองนะครับโอเคก็หมดแล้วนะครับประมาณนี้ครับผมนะสำหรับชุดนี้คือเอาจริงๆอ่ะไอชุดแรกอ่ะมันจะเป็นกิงกะซะเยอะแต่ไอเนี้ยเป็นอุลตร้าแมนกาแล็กซี่นะครับผมชุดสองเนี่ยนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆของช่องเราลงกันทุกวันตอนห้าโมงเย็นนะครับผมนะแล้วก็ใครอยากหนุนเราก็ผมเพียงเดือนสามสิบห้าบาทสามารถสมัครเป็น Trap Member ได้นะครับผมนะ อยากได้สินค้าต่างๆเกี่ยวกับแวนการ์ดครับผมสามารถติดต่อทางเพจ TRAP Shop ได้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นชุด วี บี ที่กำลังจะออกในอาทิตย์หน้าก็มีจำหน่ายอยู่นะครับผมติดต่อได้ ลิงก์ใน description ข้างล่างเลย สุดท้ายนี้ฝากแฟนเพจเราด้วย VFT by VFT by TRAP Channel วันนี้ไปละ เจอกันใหม่ในคลิปต่างๆแล้วผม สวัสดีครับ